สวัสดีครับผม MrMoo Channel ครับวันนี้ผมได้ จะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับหูฟัง gaming inear ครับของ Scorpion นะครับ MARVO GP-002 ครับตัวนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าดีแค่ไหนนะแต่ราคาก็เอาเรื่องนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย รายละเอียดเนี่ยผมไม่ค่อยรู้ครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะไปลองพร้อมๆกันตอนนี้แหละครับ
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะครับกี่สติกเกอร์ออก ตรงนี้ แกะยากมาก ขาดหมดแล้วครับ เขาบอกให้แกะกล่องไว้ด้วยเก็บกล่องไว้ด้วยนะประกันร้าน1 เดือนว่างั้น ฟับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นไม้นะเป็นไม้เอาไว้ใส่ ด้านข้างหูฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า มีสายแปลงด้วยครับสายแปลงเอาไว้ใส่คอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะบอกอยู่ตรงนี้ก็ไปเสียบช่อง หูฟังนะครับตรงนี้ก็ไปเสียบช่องไมค์นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เอาหูฟังเราไว้เสียบใส่เข้ากับคอมพิวเตอร์ครับใช้กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ หนึ่งอย่างนะครับ สองอย่างไมค์ แล้วก็ เจ้าหูฟัง MARVO GP-002 นะครับเป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับ ก็สวยงามนะครับก็สวยงามก็ไม่ได้มีรูปลักษณ์อะไรที่พิเศษนะครับก็ นี่ครับมีสัญลักษณ์มีตรงสือ MARVO ตรงนี้นะครับ ลบเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นผ่อนเสียงถ้าเพิ่มเสียงเราก็เลื่อนขึ้นแบบนี้ นะครับ ก็ ยาวนะครับผมตรงนี้ก็แกะออกเป็น แจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะครับ3ขีดนะครับตัวที่แปลงเข้าคอมมันก็จะเป็น2ขีดแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับข้างในก็จะมี จุกยางให้เปลี่ยนนะครับเป็นไซส์ใหญ่กับไซส์กลางนะครับผมตัวที่ใส่อยู่นี่น่าจะเป็นไซส์เล็กนะ ก็เป็นคู่มือนะครับก็มีแค่นี้คู่มือภาษาอังกฤษนะครับ ในราคา400 บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว ผมว่าจะทดสอบ ไมค์ให้ฟังด้วยไม่รู้จะทดสอบได้หรือเปล่านะโอเคไปดูพร้อมๆกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองฟังเพลงนะครับ ลองเสียบใส่กับแท็บเล็ตผมให้ดูนะครับ ก็ สายยาวนะครับยาว วาหนึ่งเลยนะฮะ ขออภัยที่รีวิวไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่ได้รีวิวให้แบบอวยไปเลยไม่ใช่นะครับ รีวิวแบบ สไตล์ MrMoo <laughs> เอาพอเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองฟังเพลงก่อนนะ ว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหน กระชับดีครับ โอเคครับโลโล มันก็จะตื้อๆนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็น inear มันจะอุดเสียงรอบนอกไม่ให้เราแบบอันนี้นะครับ นี่ครับตรงสีแดงๆครับก็จะเข้ากับร่องหูเราพอดีเลยเห็นไหมครับ นี่ครับมันจะล็อกหูเราไว้นะ โอเค เดี๋ยวผมมาฟังเสียงเพลงอะไรนะ เพลงแดนดีกว่า อ่ะลองฟังเพลงพี่บับหน่อย อ่ะ เสียงเบสก็ เสียงดีมากครับผมเสียงดีมากๆคือเบสเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บแรงกันไปคือเสียงเบสนี่พอดีนะครับเสียงกลางก็พอดีแบบพอเสียงพอดีครับไม่เสียอรรถรสในการฟังนะครับผม ทีนี้นะครับผมจะเอาไปลองในคอมพิวเตอร์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเอาไปลองในคอมพิวเตอร์แล้วก็ ไมค์เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะ รีวิวให้ท่านผู้ชมฟังแบบไหนนะเสียงมันถึงจะ ได้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปลองในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ครับแปลงเข้ากับคอมพิวเตอร์ของผมนะครับไปชมกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ ตอนนี้นะครับผมจะต่อเนี่ยสายตัวนี้นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์ผมครับโดยใช้หูฟังนะครับหูฟังก็เอาเสียบใส่ตรงนี้เลยนะ เสียบเข้าให้มิดเลยนะ อย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะนำ2ตัวนี้ไปเสียบคอมพิวเตอร์ครับโอเคครับเดี๋ยวก็จะมาเสียบกับคอมพิวเตอร์ดูนะครับ อันนี้สายหูฟังก็เสียบใส่แจ็คหูฟังเลย ขออภัยครับตอนนี้มันมืดๆนะครับถ่ายตอนกลางคืนอันนี้ไมค์นะครับก็เสียบใส่ช่องไมค์เลย ก็จะประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปลองในเกม PUBG ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวไปลองเกม PUBG ให้ดูครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองนะครับ เล่นเกม PUBG Mobile ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเสียงเนี่ยผมจะเอาเสียงจากตัวนี้นะฮะเอาเสียงจากตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลย เอาคนเดียว ไปลองดูครับว่าเสียงจะดีแค่ไหน เอาแบบธรรมดาดีกว่า โอ้เสียงรถวู้ว้าววู้ว้าวเลย เสียงเบสก็ถือว่าโอเคนะครับ เสียงเบสก็ถือว่าใช้ได้ อ่ะไปเริ่มเกมกันเลยครับ เปลี่ยนยังไงไปชมกันเลย มาพบกับแผนที่เอรันเกลกันครับ โอ้แยกเสียงดีนะครับเนี่ยคนวิ่งอยู่ข้างหลังเห็นไหม คนวิ่งอยู่ด้านข้างข้างขวาหน้าเห็นไหม แยกไปซ้ายละเห็นไหมแยกไปซ้ายละ โอเค ก็แยกเสียงได้โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลงที่นี่เลยปะทะเดือดลองดู ว่าจะแยกเสียงได้ขนาดไหน มาแล้ว ไม่มีใครลงตู้คอนเทนเนอร์เลย ปืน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  เฮ้ยเฮ้ยมีคนลงตรงนั้น ได้ปืนแล้ววะ ยังไม่ได้ปืนเลย โอ้เห็นปืนละข้างในเดี๋ยว มาครับ ก็เสียงก็ชัดเจนดีนะครับเสียงชัดเจนดี ได้เด็ดดอทละ เสียงวิ่งเสียงเดินเนี่ยก็โอเคครับ แต่ว่าเสียงไมค์โอเคไหมท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ คือผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะตอนนี้เสียงไมค์ดังไปหรือเปล่า แต่ผมว่าเสียงดังมากเลยนะเพราะว่า ผมเห็นขีดไมค์ตัวเนี้ยมันถึงสีแดงเลย ไหนว่า เฮ้ย เห็นไหมแยกเสียงได้ครับเมื่อกี้อยู่ข้างซ้ายมือ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นขวามือละ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นตรงนั้น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้ยินเสียงนะหูฟังดีครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ แยกเสียงดีครับผมแยกเสียงดีมากเลยนะครับ โอ้คะแนนลดเลยฮะ โอเคครับผม ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ โอเคครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมผมก็จะตัดเสียงมาที่ไมค์ตัวนี้ของผมแล้วนะครับ ก็เสียงเบสหนักนะครับแยกเสียงซ้ายขวาได้ดีมากนะครับผม สำหรับเจ้า MARVO GP-002 นะครับ ก็สมกับราคานะครับผมก็ราคาก็ประมาณ 400-500 บาทนะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปซื้อดูนะครับผมสำหรับใช้เล่นเกม PUBG Mobile นะครับใน PC ลองดูนะฮะ สำหรับตัวผมนะครับก็ถือว่าประทับใจนะครับผมสำหรับเสียงเบสนะเสียงเบสเสียงกลาง ก็แยกเสียงซ้ายขวาได้ดีนะครับผม ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยได้ดีครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ